EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับแมวจากเว็บไซต์ thefunkidslife.com สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Engnow Podcast นะครับ วันนี้เรามาถูกใจคนรักน้องเหมียวแน่นอนนะครับผม 10 เรื่องจริงในวันนี้ที่นำมาฝากกันเนี่ย ฟังกันจนจบ episode นี้นะครับ อาจจะชอบแมวรักแมวกันมากขึ้นก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะรักคนที่รักแมวนะครับ ลองมาฟังกันดีกว่า เริ่มต้นที่ข้อแรกนะครับ แมวเนี่ยสามารถกระโดดสูงถึง 6 เท่าของความสูงของตัวมันเองนะครับ ใช่แล้วนะครับผมแมวเนี่ยเป็นนักผจญภัยตัวยงเลยนะครับ เราอาจจะเคยเห็นว่าแมวบนรั้วหรือว่าตามมุมตึกต่างๆ การจะไปอยู่บนนั้นได้เนี่ยเกิดจากการที่เขามีกล้ามเนื้อที่ขาที่แข็งแรงมากๆนะครับ และมีการทำงานที่กล้ามเนื้อขาเนี่ยคล้ายกับหนังสติ๊กนะครับ หรือที่เรียกว่า catapult ที่สามารถส่งตัวน้องแมวเนี่ยให้ลอยขึ้นไปบนอากาศได้นานนะครับผม ถึงว่าล่ะ หันมาอีกทีเอ้า ขึ้นไปอยู่บนหัวเรานะครับ เรียกได้ว่าอยู่บนมุมตึกสูงเลยนะครับผม น้องแมวเนี่ยข้อแรกก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่2นะครับ พูดถึงนิ้วเท้าของแมวกันบ้างดีกว่า ขอเสียงคนรักแมวหน่อย ให้ทายว่าแมวมีนิ้วเท้าทั้งหมดกี่นิ้วนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกมีคนทายถูกอีกแล้วนะครับผม ใช่เลยนะครับ 18 นิ้วนะครับผม น้องแมวเนี่ยมีนิ้วเท้าเยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับมนุษย์นะ โดยขาหน้าของน้องแมวเนี่ยจะมีนิ้วเท้าข้างละ 5 นิ้วนะครับ ส่วนขาหลังนะครับมีนิ้วเท้าข้างละ 4 นิ้ว รวมทั้งหมดเป็น 18 นิ้วนะครับผม โอ้โห ใกล้เคียงกับเราแล้วนะเนี่ยมาต่อกันที่ข้อที่3นะครับ รู้ไหมครับว่าน้องแมวของเราเนี่ยถ้ารวมกับเพื่อนๆชาวแมวนะครับ ทั่วโลกนั้นมีประมาณกี่ร้อยล้านตัวนะครับผม ติ๊กตอกติ๊กตอก ใกล้เคียงครับ เฉลยคือ 500 ล้านตัวนะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับผม แน่นอนนะครับว่าน้องแมวเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่เป็นที่นิยมของผู้คนนะครับ ตามรายงานของ PDSA นะครับ เฉพาะในสหราชอาณาจักรนั้น มีผู้คนที่เป็นผู้ใหญ่เลี้ยงแมวเป็นสัตว์เลี้ยงกว่า 51% นะครับผม ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อย่างว่าแหละนะครับ คนรักแมวก็เยอะนะครับเนี่ย มาต่อกันที่การนอนของแมวบ้างดีกว่านะครับ ในข้อที่4นะครับ เขาบอกว่าแมวเนี่ยใช้เวลาในการนอน 13-16 ชั่วโมงต่อวันนะครับ โอ้โห แต่มีที่มาที่ไปนะครับ เราเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมแมวชอบนอนนะครับ นั่นก็เพราะว่าเหล่าน้องแมวเหมียวนะครับ ได้รับพฤติกรรมการนอนมาจากบรรพบุรุษของน้องๆนะครับ เรียกได้ว่าน้องแมวเหมียวนะครับ เขาต้องประหยัดพลังงานนะครับ เข้าสู่โหมด power saving นะครับ ต้องเก็บเอาไว้ใช้ในการออกล่านะครับ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยน้องแมวใช้เวลากว่า 70% ของการใช้ชีวิตในการนอนเลยทีเดียวนะครับแม่ถูกใจคนเลี้ยงแมวนะครับผม เรียกได้ว่านอนเยอะเพราะว่าต้องออกไปทำมาหากินใช่ไหมล่ะครับ ก็แน่นอนแหละสิครับว่าเดี๋ยวต้องซื้ออาหารแมวสิ้นเดือนนะครับผม มาต่อกันที่ข้อที่ 5 นะครับ เป็นเรื่องของอายุของน้องแมวบ้างนะครับ น้องแมวอายุ 1 ปีเนี่ยเทียบเท่ากับมนุษย์อายุ 15 ปี ว้าว ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องแมวเป็นสัตว์ที่โตเร็วมากเมื่อเทียบกับมนุษย์นะครับ นั่นก็เพราะว่าน้องแมวมีอายุสั้นเฉลี่ย 15-20 ปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกับอายุคนแล้ว น้องแมวอายุ 1 ปีเนี่ยมีอายุเทียบเท่ากับมนุษย์ 15 ปี เช่น ถ้าแมวอายุ 3 ปี พอเทียบกับมนุษย์แล้วก็เป็น 28 ปีนะครับผม เรียกได้ว่าก็ไม่ได้ว่าเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าจะมีค่าเฉลี่ยอยู่นะครับ ต่อกันที่ข้อที่ 6 นะครับ น้องแมวสายพันธุ์เมนคูนเนี่ยเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ลองไป search Google ได้นะ พิมพ์ว่าแมวเมนคูนนะครับ น้องแมวเมนคูนเนี่ยเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวบ้านที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ โดยแมวเมนคูนนั้นมีตัวยาวที่สุดที่ได้รับการบันทึกสถิติกินเนสบุ๊กนะครับ นั่นก็คือเจ้าบาลิเวลนะครับ ที่มีขนาดตัวยาว 120 เซนติเมตรโอ้โห สูงพอๆกับเด็กข้างบ้านผมเลยนะครับเนี่ย พูดถึงแมวที่มีตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ก็ต้องมาถึงแมวที่ตัวเล็กบ้างนะครับผม แมวที่ตัวเล็กนะครับ ในข้อที่ 7 นั้นก็คือ แมวสิงหปุระนะครับ เป็นแมวสายพันธุ์ที่มีขนาดตัวเล็กที่สุดนะครับผม น้องแมวพันธุ์สิงหปุระนะครับผมเป็นแมวพันธุ์ที่เล็กที่สุดที่มีที่มาจากประเทศสิงคโปร์นะครับ โดยน้องแมวเนี่ยมีขนาดแค่ครึ่งหนึ่งของแมวบ้านทั่วไปนะครับ โอ้โห ตัวเล็กมากเลยนะครับเนี่ย น่าอุ้มน่าเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ใครเลี้ยงอยู่บ้านก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม ข้อที่ 8 นะครับ เสียงเพอของแมวนั้นบ่งบอกถึงความพึงพอใจของมัน อ่ะ เราเคยจะได้ยินเสียงแมวแบบเพอเสียงเพอเสียงอะไรแบบที่น้องเขาออกเสียงออกมาใช่ไหมครับ เวลาน้องแมวทำเสียงเพอเนี่ยครับ มันจะมีความสุขหรือว่าความพึงพอใจเรียกได้ว่าแมวฟินนะครับ มันมักจะทำเสียงเพอ เมื่อเจ้าของเกาคอ เกาหัว หรือว่าเกาหลังให้มันนะครับ น้องแมวเนี่ยก็จะสื่อสารให้มนุษย์อย่างเรานะครับ รู้ว่าน้องมีความสุขและพึงพอใจมากๆเลยนะครับ ผม ถูกใจน้องแมวนี่เองนะครับ ข้อที่ 9 นะครับ พูดถึงความเร็วกันบ้างดีกว่า น้องแมวเนี่ยสามารถวิ่งได้เร็วสูงสุด 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย น้องแมวเป็นสัตว์ที่วิ่งได้เร็วมากๆ เมื่อเทียบกับมนุษย์ที่มีความเร็วในการวิ่งเฉลี่ย 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่เอกแนะนำว่าอย่าไปท้าแข่งวิ่งกับแมวนะครับ แพ้แง่ๆเลย และก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 10 สถิติน้องแมวที่มีอายุมากที่สุดในโลกนะครับก็คือ 33 ปี ว้าว อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าน้องแมวเนี่ยมีอายุขัยอยู่ในช่วงราวๆ 15-20 ปีนะครับ แต่น้องแมวสายพันธุ์ครีมพัฟนะครับ มีโอกาสอยู่บนโลกใบนี้ได้ถึง 38 ปีแน่ และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง 10 ข้อนะครับที่เกี่ยวกับน้องแมว เจ้าสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักที่หลายๆ คนนั้นเลี้ยงอยู่หรือว่ากำลังอยากจะหาสัตว์เลี้ยงเนี่ยน้องแมวก็เป็นหนึ่งในเพื่อนที่น่ารักแล้วก็มีความพิเศษความเฉพาะมากๆเลยนะครับ หวังว่าวันนี้ 10 ข้อที่นำมาฝากกันเนี่ยครับจะถูกใจทุกคนคนรักแมวกันนะครับผมอ่ะใครเลี้ยงแมวบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าน้องแมวของเราเนี่ยมีพฤติกรรมน่ารักน่ารักหรือว่าเรื่องพิเศษที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้มีใน 10 เรื่องนี้ หรือว่าถ้ามีใน 10 เรื่องนี้ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่ามีข้อไหนกันบ้างนะครับ วันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow นะครับต้องขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาจนจบ episode นี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาฟังเป็นครั้งแรกนะครับและสนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันนะครับพี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยยังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow.in.th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับใน episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอย่าลืมมาติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้พี่เอกและทีมงานเนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนขอตัวไปให้อาหารแมวก่อนนะครับแล้วพบกันนะครับผมสำหรับวันนี้ see you soon.